ข่าวล่าสุดของบลูมเบิร์กนะครับก็ปัจจุบันตอนนี้นาโต้ในกลุ่มนาโต้เนี่ยก็เริ่มแตกกันแล้วนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเรื่องปุ๋ยเรื่องข้าวสาลีนะครับก็ตอนนี้เยอรมันเนี่ยก็เป็นตัวหลักเลยนะครับที่ นำพานาโต้หลายประเทศเนี่ยออกจาก การ sanction นะครับรัสเซียเพราะรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมันรายใหญ่ติดอันดับหนึ่งของโลกกันครับรองจากซาอุนะตอนนี้ก็เกิดปัญหานะครับนี่เป็นรายงานข่าวจากบลูมเบิร์กล่าสุดนะครับ แล้วก็เรื่องการตัด สวิฟต์โค้ด ต่างๆตอนนี้ เยอรมันก็ยกเลิกไปแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วรัสเซียกับเยอรมนีเนี่ยเคยเป็นคู่ปรับกัน ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองนะครับแต่ว่าเยอรมนีเนี่ยพ่ายแพ้ ถึงสองครั้งนะครับ จึงก็รู้สึก เบื่อหน่ายสงครามและก็เข็ดหลาบกับเรื่องเก่าๆนะที่โดนกองทัพรัสเซียเนี่ยเคยบุกขยี้ มาเมื่อก่อนนะครับแต่แล้วก็เยอรมันเองก็ อยู่ในสถานะที่ต้องพูดว่าจำยอมในส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นผู้แพ้สงคราม ในครั้งที่สองสงครามโลกก็ปัจจุบันก็จะมีทหารของ ประเทศอเมริกานะเข้ามาตั้งอยู่ สามหมื่น กว่านายนะครับตอนนี้ก็ รัสเซียกับเยอรมนีเนี่ยก่อนหน้านี้ที่จะเกิด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับได้มีการแอบลง นามในสนธิสัญญาโมโรตอฟ นะครับ ริบเบนนะครับ ริบเบนทรอป นะครับฉบับใหม่ล่าสุดเลยก่อนที่จะเกิดสงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วยุโรปเนี่ย เบอร์หนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเมื่อก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าทางด้านเศรษฐกิจก็ต้องบอกว่าเป็น เยอรมนีอยู่แล้วแต่เนื่องจากก็มีประเทศอังกฤษซึ่งประเทศอังกฤษเดิมทีเนี่ยก็เป็นประเทศแม่แต่ก็ได้ออกจากกลุ่ม ยุโรปไปแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรมากนักนะครับทีนี้เยอรมนีเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เข็ดหลาบจากสงครามครั้งที่หนึ่งและสอง นะครับแล้วก็เป็นผู้แพ้ ในสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เลยถูกกฎหมายต่างๆบีบคอบังคับโดยอเมริกา นะครับทีนี้ ปัจจุบันเองในกลุ่มของยุโรป อี ยู เนี่ยมีประมาณยี่สิบเจ็ดประเทศ นะครับที่ได้ออกมติในตอนแรกว่าแบนพลังงาน นะจากรัสเซียถึงตอนนี้ก็มีความเดือดร้อนเป็นอย่างมากก็กลัวไฟฟ้าต่างๆแล้วก็เครื่อง ใช้ต่างๆนะครับ พูดง่ายกับประชาชนภายในประเทศก็เดือดร้อนกันมากรวมถึงพลังงานน้ำมันเงินเฟ้อนะครับ สูงขึ้นเป็นอย่างมากเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตข้าวสาลีรายใหญ่ ของโลกนะครับส่งออกของโลกให้กับกลุ่ม อี ยู ก็คือไปทำขนมปังนั่นเอง ทีนี้อย่างที่ผมพูดนะครับรายงานล่าสุดจากบลูมเบิร์กเนี่ยก็ค่อนข้างที่ชัดเจนคือก่อนหน้านี้ก็มีการรับทราบกันแล้วว่า รัสเซียกับเยอรมนีเนี่ยก็มีการแอบลง สัญญาโมโลตอฟนะครับ ริบเบนทอฟฉบับใหม่แต่ก็ ไม่มีใครคาดถึงนะครับเพราะว่าจริงๆ ก็เป็นการลงสัญญาเพื่อที่จะให้รัสเซียเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็ปัจจุบันเองเนี่ยธนาคารทางเยอรมันเองตอนนี้ก็ ไม่ได้แบนนะครับไม่ได้แบนระบบโอนเงินระหว่าง รัสเซียกับ เยอรมันแล้วนะครับเพราะว่าก็ต้องอ้างประชาชนเป็นหลักเพราะปัจจุบันเนี่ยสินค้าเนี่ยหรือปุ๋ยหรืออาหารการกินทางด้านการเกษตรต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกที่ส่งให้กับยุโรปไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยก็ดีนะครับพลังงานก๊าซธรรมชาติก็ดีน้ำมันก็ดีข้าวสาลีก็ดีทางด้านการเกษตรเราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยในกลุ่มหลายๆประเทศอิตาลีก็ดีสเปนก็ดีเยอรมันก็ดีหลายๆกลุ่มสิบกว่าประเทศเนี่ยออกมาประท้วงนะครับว่าเราอยู่ดีๆทำไมเราจะต้องไป สนับสนุนอเมริกาเพื่อแบนรัสเซียและเราต้องซื้อก๊าซธรรมชาติซื้อของแพงจากอเมริกานะครับก็ประชาชนมีความเดือดร้อนมากๆก็ตอนนี้ก็รัสเซียก็ ทำ หน้าตาเฉยครับไม่ยอมรับนะครับก็คือความคิดเห็นอะไร อเมริกาบังคับมาก็เพิกเฉยเพราะอ้างว่า เราเองเนี่ยไม่สามารถทำตามได้เพราะว่าประชาชนเราเราต้องเห็นแก่ประชาชนเราเป็นหลักนะครับคือปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมพูดนะครับ ก็ประเทศอังกฤษก็ได้ลาจาก ออกจากกลุ่มยุโรปหรือกลุ่มนาโต้หรือเนโต้เนี่ย นะก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศสเราเรียกว่าอ่า ออตองนะครับสมัยก่อนแต่ถ้าจริงๆจะเอาเรียกตามภาษาจริงองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือเนี่ยนะครับผมต้องบอกนิดนึงว่า ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับหนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับในโลโก้ที่ผมลงไปเนี่ยจะเขียนว่า เนตเนตเนโตนะครับแต่บางคนเราเรียกกันติดปากว่านาโต หรือออตองในภาษาฝรั่งเศสก็ประเทศหลักใหญ่ๆก็จะมี อิทธิพลอยู่ก็จะมีเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีอังกฤษนะอาร์เจนตินาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ได้ ขยายไปถึงสามสิบประเทศก็รวมถึงประเทศ ที่เคยเป็นประเทศรัสเซีย เก่าอย่างเช่นพวก รัสเวียนะครับโปแลนด์อะไรพวกนี้ครับที่แตกออกไป นะครับจากรัสเซียจาก จากโซเวียตเก่านะครับก็ ปูตินก็เคยขอร้องไว้แล้วก็เคยทำ สนธิสัญญากันแล้วนะครับว่าสนธิสัญญากันมิ้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดว่าอย่าขยายนาโต้ มาถึงยูเครนก็ไม่ฟังไม่คุยกันนะก็คืออเมริกาก็เป็นอย่างนี้แหละครับชอบแหกกฎ อ่าอยู่ตลอดเพราะว่าอเมริกาเองถือว่าเป็นคนที่คุมสหประชาชาติ ดับเบิลยู ที โอ ดับเบิลยู เอช โอ รวมถึง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ อเมริกาตัวอเมริกาเนี่ยต้องดิ้นรนเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ย ค่าเงินของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีระบบใช้ระบบทองคำค้ำเดี๋ยววันหลังผมจะพูดถึงจุดนี้นะครับแต่วันนี้ขอพูดถึงรายงานของบูมเบิร์กล่าสุดก่อนว่าปัจจุบันเองเนี่ยธนาคารของเยอรมนีก็ไม่ยอมแบน ระบบการเงินของ รัสเซีย เพราะตอนนี้รัสเซียก็อย่างที่พูดนะครับก็คือน้ำยอกเอาน้ำโบงคือคุณจะรับก็รับคุณไม่รับคุณก็ ไม่ต้องเอาเงินก็อย่างเครื่องบินครับโบเครื่องบินที่เช่ามาภายในประเทศห้าร้อยสิบห้าลำ ถ้า คุณจะแบนเราเราก็ยึดหน้าตาเฉยทรัพย์สินของคุณเราก็ยึดเฉยเพราะคุณยึดของเรา นะครับเพราะว่าอย่างที่พูดว่าคือประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะ เป็นโจรนะครับก็คือไม่พอใจอะไรก็จะยึดทองคำยึดงงยึดเงินเข้าไปหมด นะครับตอนนี้คือรัสเซียต้องบอกก่อนว่าเป็นเจ้าพ่อพลังงานของโลกนะครับ ทั้งก๊าซธรรมชาติทั้ง Nord Stream หนึ่งและ Nord Stream สองแหล่งก๊าซธรรมชาติก๊าซต่างๆเนี่ยมากองอยู่ที่ประเทศรัสเซียเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประธานาธิบดีรัสเซียรู้ดีนะครับ ว่าจะ แก้เกมนี้ยังไงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าไม่ส่งก๊าซธรรมชาติไปให้กับ กลุ่มยุโรปแน่นอนนะฮะหลายประเทศต้อง ไฟฟ้าดับแน่แล้วก็ต้องเกิดการจลาจล นะครับฉกชิงวิ่งราวนะปล้นฆ่าข่มขืนก็จะตามมานะก็จะเกิดการจลาจลนะครับปล้นห้างสรรพสินค้าต่างๆส่วนประเทศที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียเนี่ยก็ คือประเทศจีนณปัจจุบันนี้เองก็ดีหรือในกลุ่มของ โอเปกก็ดีนะครับที่ทางไบเดนได้โทรไปขอว่าให้ผลิต ผลิตน้ำมันเพิ่มก็ไม่ยอมผลิตเพราะว่าก็ได้ตกตกลงกับ กับรัสเซียไว้แล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าเราจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทางรัสเซียได้กำหนดไว้เลยนะครับถ้าเป็นการซื้อขายระหว่างรัสเซีย กับ ประเทศคู่ค้า ก็คือจะใช้เงินเปโตร รูเบิลเท่านั้นไม่รับเงินดอลลาร์ก็ทำให้อเมริกาตอนนี้เต้นพังๆนะครับบังคับที่จะบังคับยูโรนะไม่ให้แตกแถวแต่ก็ไม่สามารถที่จะ control ได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้อยู่กลุ่มยุโรปไม่ได้ซื้อ จากรัสเซียก็ตามรัสเซียก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่ารัสเซียมีพันธมิตรที่ใหญ่เหนียวแน่นก็คือประเทศจีนที่จะรองรับก๊าซธรรมชาตินะครับของ ประเทศรัสเซียแล้วก็นำไปขายต่อให้กลุ่มยุโรปนะก็กลายเป็นว่า จีนก็จะได้ค่า กำไรได้มาคิดในส่วนนี้ไป นะครับก็อย่างที่ผมพูดตอนนี้ก็คือเบอร์หนึ่ง นะครับต้องบอกก่อนเลยว่านอกจากกลุ่มอาหรับ ซาอุดิอาระเบียแล้วตอนนี้ ประเทศที่สามารถที่จะรองรับแล้วก็ซื้อน้ำมัน จากรัสเซียได้อย่างมหาศาลเนี่ยก็คือประเทศจีนและประเทศอินเดีย นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า รัสเซียเองเนี่ยก็ขายน้ำมันและก๊าซธรรมชาติให้กับกลุ่มยุโรปเนี่ยในราคาที่ถูกไม่ใช่ราคาแพง นะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดแล้วตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยลูดกาวลงไปเลยนะครับลูดกาวลงไปเลย อาจถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่าไม่น่าจะเกินปีนี้หรือปีหน้าที่จะต้องเกิดการประท้วงหรือไม่เกินห้าปีนะครับ หรือไม่เกินห้าปีก็อาจจะเกิดเป็นประเทศที่แตกนะฮะแตกแยกกันก่อนหน้านี้ที่รวมกันมาเพราะว่าจริงๆด้านบนของประเทศ อเมริกาเดิมทีเนี่ยก็เป็น阿拉สก้าเนี่ยก็ขอซื้อดินแดนมาจากรัสเซีย ส่วนด้านล่างนี่ก็ เป็นประเทศแถวเท็กซัสนะครับเม็กซิโก ไอดาโฮเนวาดาอะไรพวกนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ไปยึดเข้ามาจากเม็กซิโก ส่วนหนึ่งก็ซื้อมาจากฝรั่งเศส เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดถึงว่า ความเป็นพ่อลูกหรือแม่ลูกระหว่างอังกฤษ กับอเมริกาเป็นมายังไง แล้วก็สงครามกลางเมืองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพูดถึง การ การที่ยุโรปหรือเนโตหรือนาโตตอนนี้แตกกันเนี่ย ก็ เข้าทางปูตินแล้วครับ ก็อย่างที่พูด sanction เขาแต่ตัวเองเจ็บเองนี่แหละครับคำว่าโหดสัตว์รัสเซียเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ต้องบอกก่อน เพราะจริงๆแล้วอย่างที่ผมพูดเลยนะครับ ว่าประเทศรัสเซียเองเนี่ย ก็ถูก sanction มานานแล้ว มันเคย คือมันเกิด คือเคยคือพูดง่ายๆกลายเป็นความเคยชินความชินชาแล้วเพราะว่าอะไรอะไรก็ sanction อะไรอะไรก็ sanction รัสเซียเนี่ยเขาก็แก้เกมก็คือฟื้นฟูนะครับผืนดินต่างๆในระบบภายในประเทศนะแล้วยิ่งปูตินเนี่ยเคยมาสมัยก่อนตอนที่ รัชกาลที่เก้าเราอยู่ครองราชย์นะครับ ครบห้ารอบหกสิบปีนะครับก็ได้รับคำแนะนำจากในหลวงของเราเนี่ยเอาไปประยุกต์ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็ทำให้ประเทศเขาเนี่ย ฟื้นคืนขึ้นมานะครับฟื้นคืนขึ้นมาจากเป็นประเทศที่อดอยากนะครับแตกเป็นหลายประเทศ ก็กลับกลายเป็นผู้ที่ส่งข้าวนะครับ สาลีเป็นอันดับหนึ่งข้าวสาลีก็คือที่ไปทำขนมปังนะครับอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจก็คือไปวิจัยดินต่างๆแล้วก็ ผลิตใช้ภายในประเทศคือรัสเซียเขาไม่กลัวครับต้องบอกก่อนเพราะว่าเขาเองนี่โดยเฉพาะปูตินเนี่ยเขาเป็น เค จี บี มาเก่าเพราะฉะนั้นเขาเขาอ่านเกมขาดนะว่า เกมนี้จะแก้ยังไงนะครับเพราะว่าการจัดระเบียบโลกเนี่ย ตอนนี้อย่างที่ผมพูดเลยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับระหว่างรัสเซียจีนโอเปกนะครับ ก็รวมถึงประเทศอินเดียนะครับก็ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมีรายงานอะไรพิเศษจากล่าสุดจาก บูมเบิร์กหรือรายงานข่าวนอกเนี่ยผมก็จะนำมารายงานให้เพื่อนๆทราบเพราะปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมพูดข่าวแบบนี้ ทางทีวีเราเนี่ยไม่ค่อยนำมาออกนะครับเราจะไม่ได้เห็นนะครับเพราะเป็นงานการรายงานข่าวด้านเดียวนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม